สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง You ยัยตัวร้ายกับนายคลั่งรักซีซั่นที่ 1 EP ที่ 2 เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio การเดทของโจกำลังจะเริ่มขึ้น ณ เวลานี้เขาตื่นเต้นสุดๆ ดีใจอย่างบ้าคลั่ง และที่ขาดไม่ได้เลย เขาจะสอดส่องดูเบคทุกฝีก้าวอย่างเป็นประจำ โจเขาต้องการรู้ชีวิตส่วนตัวของเบคมากขึ้น เขาแอบไปขโมยโทรศัพท์ของเบคตอนที่เธอเมาหนักขึ้นแท็กซี่ เมื่อเบคไม่มีโทรศัพท์เธอจึงซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่ก็ยังใช้ iCloud เดิม นั่นเข้าแผนของโจเต็มๆ ไม่ว่าเบคจะคุยอะไรกับใคร เขาจะรู้หมดทุกอย่าง ลูกของแม่ไม้ลูกติด เด็กคนนี้มีชื่อว่าฟาโค ฟาโคมาหาโจที่ร้านหนังสือ เพื่อมาขอหนังสือเล่มใหม่จากโจ เพราะหนังสือที่โจให้มาก่อนหน้านี้ เขาเนี่ยอ่านจบลงแล้ว โจไม่รีรอให้หนังสือเล่มใหม่กับฟาโคไป สิ่งที่สำคัญที่สุดของโจในตอนนี้ ห้ามให้ใครลงไปที่ห้องใต้ดินเด็ดขาด หากมีใครรู้เรื่องว่าเขาจับเบนจี้มาเมื่อไหร่ เขาก็จะติดคุกและจะไม่เจอหน้าคนที่เขารักอีกต่อไป เมื่อโจลงไปที่ห้องใต้ดิน อันที่จริงแล้ว เขาจะฆ่าเบนจี้ให้ตายคามือ คิดว่าฟาดไปเต็มแรงขนาดนั้น มันน่าจะตาย ที่ไหนได้มันหนังเหนียว เขาจะไปพูดกับเบนจี้ก่อน ก่อนที่เขาจะฆ่าเบนจี้รอบสอง โดยเขาจะอ้างอิงพฤติกรรมสุดสยองเลียนแบบในหนังเรื่องหนึ่ง เบนจี้เห็น เขาไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใคร ต้องการอะไรจากเขากันแน่ เบนจี้พยายามพูดให้ชายคนนี้ปล่อยเขาไปเถอะ เขาใช้ฐานะตัวเองเข้าแลก เขาจะให้ทุกอย่างที่เขามี ทั้งรถทั้งบ้านเงินทอง และอีกมากมาย อยากได้อะไรเขาจะให้หมด แต่ขออย่างเดียวปล่อยฉันไปเถอะนะ แต่โจไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาสงสารเหยื่อจึงยื่นเบอร์เกอร์ไส้ถั่วลิสงให้กับเบนจี้กิน เบนจี้ส่ายหัว ฉันกินถั่วลิสงไม่ได้ ฉันแพ้มัน โจเจอสารเสพติดอยู่ในกระเป๋าของเบนจี้ ซึ่งสารเสพติดมันมีลักษณะคล้ายๆผงขาว เขาโชว์ให้กับเบนจี้ได้ดู เขาถามเบนจี้ นายคงอยากมันละสิ เมื่อเบนจี้เห็นยาก็รู้สึกอยากขึ้นมา เขาอาละวาดตะโกนเสียงดัง โจบอกไม่ต้องตะโกนหรอก ตะโกนให้ตายก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะที่เขาอยู่ในตอนนี้ มันไปห้องใต้ดินมันเก็บเสียง โจเขาจึงล้อข้อด้อยที่เบนจี้มันติดยา ซักถามเพื่อให้มันกลัว ถามไปถามมา ดันไปสะดุดเมื่อโจไปถามเรื่องแฟนของมัน เบนจี้นายมีแฟนหรือเปล่า เบนจี้มันจำได้ว่าชายคนนี้อยู่ในรถแท็กซี่กับเบคในคืนนั้นนี่วา แถมมันยังจำได้อีกว่าเบคเรียกชายคนนั้นว่าโจ บรรลัยละ โจถึงกับหน้าซีดเลยทีนี้ เบนจี้พยายามบอกโจว่าเขากับเบคไม่ได้เป็นอะไรกันนะเว้ย เบคเธอก็แค่ผู้หญิงล้านๆคนหนึ่งเท่านั้นโจได้ยินแบบนั้นถึงกับของขึ้นระวังปากเอาไว้นะเว้ยถ้าอยากออกไปจากที่นี่อยู่เงียบๆเอาไว้ทำตามคำสั่งเช้าวันนี้เบคกับโจนัดเจอกันระหว่างที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังทำความรู้จักกันมากขึ้นโจเขากำลังตื่นเต้นและมีความสุขมากๆแต่ความสุขเหล่านั้นมันมีแค่แป๊บเดียวความหงุดหงิดก็เข้ามาหาโจทันทีเมื่อมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาเบคนั่นก็คือยายพีทซึ่งเธอโทรมาหาเบคเธอสงสัยว่าเบนจี้ต้องถูกลักพาตัวไปแน่ๆและให้เบคไปหาเธอเดี๋ยวนี้เลยเธอบอกกับโจว่าขอตัวกลับก่อนนะโจเขาถึงกับเซ็งในทีนี้เมื่อถึงเวลาออกเดทเหมือนว่าโจกับเบคกำลังไปได้สวยแต่ยายพีทก็โทรมาขัดจังหวะซะก่อนเดทรอบนี้ล่มโจเขาคิดว่าเขาตัดเบนจี้ไปแล้วความรักของเขาและเบคจะไปได้สวยแต่ไม่เลยเขาคิดว่าจะตัดยายพีทออกไปอีกคนโจเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเมื่อเบคกับเพื่อนๆของเธอกำลังตามหาตัวเบนจี้ให้ควักถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจบรรลัยแน่ๆเขาเอาโทรศัพท์ของเบนจี้มาได้แล้วก็ขอ password ล็อกหน้าจอจากเขาโดยการเอาผงขาวไปล่อเบนจี้เบนจี้เห็นยารีบบอก password ทันทีเมื่อโจปลดล็อกโทรศัพท์ของเบนจี้ได้เขาก็เลยเทผงขาวให้กับเบนจี้ได้เสพพอเสพไปเท่านั้นแหละเบนจี้ล้มฟุบทันทีเขากำลังมึนยาดึงดาวอยู่ในฝันนั่นก็เข้าแผนของโจเลยดิเขาเอากางเกงในของเบคที่หยิบมาในตอนนั้นโยนไว้ข้างๆบนใบหน้าของเบนจี้จัดฉากให้ดูเหมือนว่าเบนจี้เมายาแล้วดมกางเกงในเขาถ่ายรูปนั้นเสร็จแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลในโปรไฟล์ของเบนจี้เมื่อเบคได้เห็นรูปนั้นอ้าวกางเกงในฉันด่าเบนจี้ยับเธอจะแจ้งตำรวจอยู่แล้วเชียวเธอโล่งใจที่เบนจี้ไม่ได้หายไปเขาไม่ได้โดนลักพาตัวหรอกเขาแค่ไปเมายาอยู่ที่ไหนสักที่นั่นเองแผนที่โจคิดไว้มันก็สำเร็จ ในคืนนี้เองเบคเธอตั้งใจเดทกับอาจารย์ก่อนพอเสร็จแล้วค่อยมาเดทกับโจทีหลังแต่เธอยังไม่รู้ตัวว่าโจนั้นแอบมองดูเบคอยู่ในบาร์แห่งนี้เช่นเดียวกันเธอคุยกับอาจารย์ไม่กี่ประโยคอาจารย์ก็เริ่มคุกคามเธอจับมือเธอจับโน่นจับนี่จับขาเธอบ้างแหละเบคทนไม่ไหวบันดาลโทสะใส่อาจารย์ไม่ยั้งพอเธอมารู้ตัวอีกทีก็รีบขอโทษอาจารย์ทันที เพราะเธอกลัวว่าจะไม่ได้ทุนในปีนี้อาจารย์เมื่อถูกด่าเขาก็รู้สึกอายที่เบคทำแบบนี้กับเขาอารมณ์เสียสุดๆและเขาจะไม่ช่วยเบคแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเบคเธอเครียดมากๆเธอโทรหาโจทันทีโดยที่เธอไม่รู้ว่าโจนั้นนั่งอยู่ข้างๆโจเขาลืมปิดเสียงโทรศัพท์เอาไว้ปิดเสียงเกือบไม่ทันเขารีบวิ่งออกมาจากในร้านบาร์เบคเธอให้โจมาหาที่ร้านบาร์หน่อยเขาดีใจมากๆยิ้มหน้าบาน บอกกับเบคอีก15 นาทีเจอกันนะ โจเข้าไปหาเบคในร้านบาร์เบคเธอระบายเรื่องต่างๆให้โจได้ฟังเขาก็รับฟังทุกอย่างจ้องหน้าเบคตาไม่กระพริบและก็ปลอบใจเธออย่างนุ่มนวลจนเธอรู้สึกว่าหัวใจเธอในตอนนี้เริ่มตกหลุมรักผู้ชายคนนี้เข้าแล้วเธอเลยเอ่ยปากชวนโจไปงานเลี้ยงที่บ้านยายพีทด้วยกันมีเหรอที่โจจะปฏิเสธเขาไม่พลาดอยู่แล้ววันนี้โจมาทำงานปกติฟาโคลูกของแม่ไม้ลูกติดก็มาช่วยเขาอีกแรง ลูกค้าในร้านวันนี้มีเยอะมากทำให้โจวุ่นๆกับการคิดเงินฟาโคเขาเผลอจะลงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อจะลงไปเอาหนังสือให้กับลูกค้าที่ชั้นบนโจรู้เข้าบรรลัยละถ้าเด็กคนนี้เข้าไปเนี่ยแล้วเห็นงานเข้าแน่ๆเขารีบวิ่งไปด้วยการแตกตื่นตะโกนหาฟาโคเมื่อเจอฟาโคแล้วเขาก็ตะคอกใส่ฟาโคด้วยอาการโมโหสุดๆแล้วก็รีบนำตัวฟาโคขึ้นมาทันทีเกือบไปแล้วโจเกือบไปแล้วเช้าวันต่อมาเมื่ออาจารย์ไม่ช่วยให้เธอได้ทุนห้องที่เธออยู่ในตอนนี้ก็จะไม่ได้อยู่เบคเลยเอาเรื่องนี้มาบ่นให้กับยายพีทฟังยายพีทเธอก็รักเพื่อนสุดๆข้อเสียของยายพีทคือเธอปากไวไปหน่อยแค่นั้นเธอให้เบคยืมเงินจำนวนหนึ่งให้ใช้ไปก่อนมีค่อยคืนแล้วกันนะแต่เบคเธอรู้สึกเกรงใจเพื่อนเลยไม่อยากจะใช้เงินยายพีทสักเท่าไหร่ ทางด้านเบนจี้มันก็แหกปากร้องตะโกนลั่นแทบไม่หยุดถ้าโจจะฆ่ามันก็ฆ่ามันเลยแต่อย่าปล่อยให้มันทรมานมากกว่านี้เลยเบนจี้มันเดาว่าโจต้องคลั่งรักเบคมากๆถึงจับตัวมันมามันเลยปั่นหัวโจ ว่าเบคเธอไม่ชอบคนอย่างนายหรอกเธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอมันต่างจากนายโจโจเลยบอกว่าก็แล้วแต่คุณเลยเธอชวนฉันไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อนของเธอด้วยแหละเบนจี้มันก็ปั่นหัวโจยิ่งมากขึ้นไปอีกที่เธอชวนนายไปเธอให้นายไปแค่หุ่นเชิดเท่านั้นแหละในสายตาเบคสำหรับเบนจี้ในตอนนี้เธอมันก็แค่ผู้หญิงล้านคนหนึ่งเท่านั้นแหละโจเขาไม่อยากจะเชื่อเบนจี้แต่ก็ฟังหูไว้หู เมื่องานเลี้ยงในบ้านของยายพีทเริ่มขึ้นเบคและโจไปถึงโจก็เริ่มหาประวัติเพื่อนของเบคแต่ละคนแต่ที่ดูเข้าๆในตอนนี้เพื่อนของเบคแต่ละคนเนี่ยโคตรรวยทั้งนั้นระหว่างนั้นโจยังสอนเบคให้เบคเป็นคนสู้คนอย่าให้ใครมารังแกเราได้ง่ายๆก่อนงานเลี้ยงจะเลิกมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทักโจเธอบอกกับโจว่าเธอเป็นเพื่อนแฟนเก่าของโจที่ชื่อว่าแคนเดฟโจถึงกับหน้าเหวอผู้หญิงคนนั้นยังบอกโจอีกว่าแฟนเก่าของคุณน่ะแคนเดฟเธอตายแล้วนะโจเขาไม่อยากจะพูดอะไรต่อเพราะว่าเขามากับเบคจึงขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ด้วยแต่เราสองคนเลิกกันไปตั้งนานแล้วพูดเสร็จเขากับเบคก็ขอตัวกลับก่อน สายตาเพื่อนของแฟนเก่าโจมันเหมือนกับว่าเธอรู้เรื่องอะไรบางอย่างของโจดีเห็นฟาโคกำลังอ่านหนังสืออยู่หน้าห้องจึงกล่าวขอโทษฟาโคทันทีสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาขอโทษทีฟาโคไม่คิดอะไรให้อภัยและความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนก็กลับมาดังเดิมเช้าวันนี้โจเข้าไปนอนหลับความคิดของเขาก็เริ่มพะวงกลัวว่าจะมีใครลงไปที่ห้องใต้ดินรีบวิ่งไปดูที่ห้องใต้ดินทันทีเจอกับเบนจี้ทำลายข้าวของอยู่ในห้องแบบไม่มีชิ้นดีเขาขอร้องโจด้วยน้ำตาให้รีบฆ่าเขาเถอะอย่าทรมานเขาแบบนี้เลยยังบอกกับโจอีกว่าเขามีความลับจะบอกความลับนั้นมันอยู่ที่แฟลชไดรฟ์ที่อยู่ในบ้านของเขาถ้าหากรู้ความลับของเขาแล้วเขาขอแลกกับกาแฟแก้วหนึ่งดีเพราะตอนนี้เขาอยากกินกาแฟมากๆเมื่อโจไปเอาแฟลชไดรฟ์ในบ้านของเบนจี้ในแฟลชไดรฟ์นั้นมันมีคลิปวิดีโอซ่อนอยู่เมื่อเปิดดูวิดีโอนั้นโจตกใจมากๆเมื่อในคลิปนั้นเป็นคลิปที่เบนจี้เล่นยากับเพื่อนแต่เพื่อนของเบนจี้ดันเล่นยาเยอะเกินไป เกิดอาการช็อกเบนจี้มันหลอนโยนเพื่อนตัวเองลงไปที่สระน้ำ พอรู้ตัวอีกทีเพื่อนของเขาที่อยู่ในสระน้ำดันตายไปซะแล้วโจเห็นแบบนั้นโกรธเบนจี้สุดๆขนาดเพื่อนของมันแท้ๆมันยังฆ่าถ้าเบคเป็นแฟนมันมันก็ต้องฆ่าเบคแน่ๆปล่อยไว้ไม่ได้ละ เบคเธอมาหาอาจารย์เลฮีเธอมาขอโทษที่ทำลงไปเธอขอโอกาสอีกครั้งจะได้ไหมแต่อาจารย์โกรธเธอจะจัดเขาไม่ให้อภัยคุยไปก็เปล่าประโยชน์เบคเธอเลยเปิดคลิปที่เตรียมมาให้อาจารย์ดูคลิปนั้นเป็นคลิปของอาจารย์เลฮีเป็นคลิปบางส่วนที่เธอได้มาอาจารย์กำลังละเมิดคุกคามทางเพศเด็กมหาลัยหลายคนนับไม่ถ้วนเลยแหละเบคเธอขู่ถ้าไม่ช่วยเธอเธอจะปล่อยคลิปนี้ลงในโลกโซเชียลทุกคนก็จะได้รู้ว่าอาจารย์เลฮีนั้นเป็นคนแบบไหนอาจารย์เขากลัวติดคุกเขารับปากจะช่วยเธอเบคเธอดีใจรีบมาขอบคุณโจแล้วทำการฉีกเช็คยายพีทเธอทำการจูบโจโจเขาก็งงในทีนี้แต่ก็ตื่นเต้นและดีใจมากๆทำตัวไม่ถูกเลยทีนี้ในตอนนี้เบคกลายเป็นของโจเป็นที่เรียบร้อยภาพตัดมาที่โจกำลังเดินไปที่ห้องใต้ดินเขานำกาแฟที่เบนจี้สั่งเอาไปให้ตามคำขอเบนจี้ก็กินกาแฟอย่างสุขใจโดยเขามารู้ที่หลังว่ากาแฟที่โจเอามาให้นั้นมันใส่ถั่วลิสงบดลงไปด้วยที่โจทำแบบนี้มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกำจัดเสี้ยนหนามอ้าวเฮ้ยเบนจี้เขาล้มทั้งยืนช็อกเกร็งตาค้างแน่นอนเบนจี้ตายทันทีถ้าเบนจี้ไม่อยู่แล้วโทรศัพท์ของเขาก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปโจเขานำโทรศัพท์เบนจี้ปิดเครื่องแล้วก็ซ่อนไว้บนฝ้าทันทีแล้ว EP นี้ก็จบลงโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ